เกิดอะไรขึ้นกับ Prince Bank เรื่องราวร้อนแรงที่ธนาคารกลางกัมพูชาต้องออกมาตรการเร่งด่วน ท่ามกลางข่าวลือสะพัดว่าลูกค้าแห่ถอนเงินออกจาก Prince Bank จนธนาคารแทบเอาตัวไม่รอด ทำไมเรื่องนี้ถึงกลายเป็นประเด็นร้อนแรงและอะไรคือสิ่งที่ธนาคารกลางกัมพูชาต้องทำเพื่อกอบกู้สถานการณ์ มาติดตามกันค่ะ เมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักข่าวคีเรอพอสรายงานว่าธนาคารกลางกัมพูชาหรือ National Bank of Cambodia เอ็น บี ซี ได้ออกมาตรการเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าของ Prince Bank ท่ามกลางกระแสข่าวการถอนเงินที่รุนแรง ทำไมถึงเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ทุกอย่างเริ่มต้นจากการที่ Prince Bank ถูกสหรัฐอเมริกาและอังกฤษคว่ำบาตร หลังจากนั้นเพียง สี่ วันธนาคารกลางกัมพูชาก็รีบออกมาประกาศว่ากำลังเร่งดำเนินการเพื่อให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่าบัญชีของพวกเขายังคงใช้งานได้ตามปกติและเงินฝากของพวกเขาก็ปลอดภัยแน่นอน ธนาคารกลางกัมพูชาเน้นย้ำว่าธนาคารพาณิชย์ทุกแห่งมีหน้าที่ตามกฎหมายที่จะต้องมีเงินสดสำรองเพียงพอต่อความต้องการของลูกค้านี่คือสิ่งสำคัญที่ธนาคารต้องรักษาไว้ แต่เรื่องมันไม่ง่ายอย่างที่คิด ธนาคารกลางกัมพูชาเปิดเผยว่ากำลังตรวจสอบและสอบสวนอย่างละเอียดเกี่ยวกับ Prince Bank พี แอล ซี ที่ถูกคว่ำบาตรโดยสหรัฐอเมริกาและสหราชอาณาจักรเพื่อให้แน่ใจว่าธนาคารปฏิบัติตามกฎหมายของกัมพูชาอย่างเคร่งครัด ธนาคารกลางกัมพูชาได้ออกมาตรการต่างๆเพื่อรักษาการดำเนินงานตามปกติของบัญชีลูกค้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งความปลอดภัยของเงินทุนลูกค้า เกิดอะไรขึ้นกับลูกค้า ในช่วงสองวันที่ผ่านมาลูกค้าของ Prince Bank และธนาคารอื่นๆเริ่มแสดงความกังวลและพากันถอนเงินออกจากบัญชี ธนาคารกลางกัมพูชาได้ออกแถลงการณ์เพื่อสร้างความมั่นใจว่าสถาบันการเงินและธนาคารพาณิชย์ในกัมพูชาอยู่ภายใต้กฎระเบียบที่เข้มงวดและมีสภาพคล่อง เงินสด เพียงพอที่จะรองรับความต้องการเงินสดของลูกค้า แล้วทำไม Prince Bank ถึงถูกคว่ำบาตร เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับการคว่ำบาตรที่เกิดขึ้นกับ Prince Bank พร้อมกับนายเฉินจื้อผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของ Prince Holding Group บริษัทแม่ และนิติบุคคลอื่นๆอีก หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แห่ง รวมถึงบุคคล ในกัมพูชาและส่วนอื่นๆของโลก โดยสำนักงานควบคุมทรัพย์สินต่างประเทศกระทรวงการคลังสหรัฐ และสำนักงานต่างประเทศเครือจักรภพและการพัฒนาของสหราชอาณาจักร ประเด็นร้อนแรง ธนาคารมองว่าการคว่ำบาตรครั้งนี้ร้ายแรงอย่างยิ่ง เนื่องจากมีข้อร้องเรียนจากเจ้าของบัญชีเกี่ยวกับปัญหาธุรกรรมการโอนเงินดอลลาร์สหรัฐ Prince Bank ทำอะไรบ้าง ธนาคารได้แต่งตั้งที่ปรึกษากฎหมายระหว่างประเทศเพื่อตรวจสอบมาตรการคว่ำบาตรอย่างครอบคลุมและกำลังทำงานร่วมกับหน่วยงานภาครัฐเพื่อหาทางแก้ไขสถานการณ์อย่างเร่งด่วน ความเห็นของลูกค้าบนหน้า Facebook ของธนาคารเต็มไปด้วยข้อความแสดงความไม่พอใจลูกค้าหลายคนบ่นว่าธุรกรรมดอลลาร์สหรัฐของพวกเขาเกิดความล่าช้าหรือไม่ถึงมือผู้รับพวกเขากังวลว่าเงินของพวกเขาจะถูกอายัดเนื่องจากการคว่ำบาตร ธนาคารตอบโต้อย่างไร ธนาคารยืนยันว่ายังคงดำเนินงานตามปกติรวมถึงแอปพลิเคชันและตู้ เอ ที เอ็ม และมีฐานะทางการเงินที่มั่นคงพร้อมทั้งให้คำมั่นสัญญาว่าเงินฝากและผลประโยชน์ทางการเงินของคุณยังคงปลอดภัย คำถามชวนคิด คุณคิดว่ามาตรการของธนาคารกลางกัมพูชาเพียงพอที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าได้หรือไม่ คุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับสถานการณ์นี้ มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันค่ะ